ต้อนรับเขา
ทุกคนถ่ายคลิปก่อน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ มาบ้านปู่ผ่องนะคะ วันนี้ วันนี้มาเจอคุณยายขายผักนะนี่ค่ะเหมาหมดเลยนะปีใหม่นะช่วยคุณยายเหมาผักนะไปไหนแล้ว นะ โอ้อ่ายาพายาพานะยาพา อ่ะ โอ้โห ย่านะคะ อ่าสวัสดีปีใหม่ค่ะย่านะคะ
แกหลาน
เออ ขอย่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะนะคะ อืม <laughs> นั่น
จะฮู้
<laughs>
บ่ เบิ่งอยู่บ่เมื่อวานนี่
เออ
อันสิเลยว่าแม่บ่มืดสวัสดี
เออนี่แม่พระเอกมิวสิกของเรานะพี่น้อง เนี่ยลูกดังแล้วเด้อลูกดังแล้ว
คอยเอาลูกเจ้าไปก่อน
เดี๋ยว ไม่กี่ชั่วโมงตอนนี้เขาเรียกว่าใกล้จะ
ฮะ
ใกล้จะแสนวิวแล้ว
แม่แท่นก็เจ้าละเด้อ
อืมเปิดตัวแม่บ่าวมืดนะฮะ
แม่เราให้น้ำกันแล้วบัดนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ คนนี้เขาเป็นแม่แม่บ่าวมืดนะนี่นี่นี่เนี่ย
ให้น้ำกันแล้ว
โอ้โห เออเพิ่นเล่นมิวสิกนะแม่ มืดเป็นไรมืด <laughs> โอ้โหวันนี้บุกครัวนะคะบ้านปู่ผ่องย่าพา ปาดฝีมือแม่บ่าวมืดนะ เอฟ ซี นะคะ
โน่นบ่ามืดเพิ่งจะตื่น
ไหนบ่าวมืด
นอนอยู่เปลตรงนู้น
โอ้พระเอกมิวสิกเราตื่นหรือยัง
ตื่นแล้ว
นะพระเอกมิวสิกตื่นหรือยังอ่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
จ้า
สวัสดีค่ะวันนี้เอาผักอะไรมาขายวันนี้
อ้าว ซีหอมสลัด
โอ
ผักกาดช่อย
้
มีซีหอมทุกอย่างนะซีหอมลาวซีหอมแก้วก็มีมีหมดทุกอย่างเลยเนี่ยดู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 
ค่ะ อืม เออ อ่า โอ้แล้วใครเหมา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 
ลุงพลจ้า
โอ
ลุง้พลเหมาจ้า
โอ้จ้าจ้า
ดูดูดูสวยไหมสวยไหม
อืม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 
สวยไหม
เออ
ดูสิ
เออ
ใครใคร
เออ ลืมหนูหนูดูหนูด้วยหนูด้วย
หนูชื่ออะไรคะ
หนูแอนค่ะ
อาจารย์ซื้อสวยเนาะหนูแอนโอ้โหพูดพ่อเลย
จ้า จ้า หนูหนูหนูแอนเหมาหนู
จ้าหนูแอนเหมาใช่ไหม
เออจ้าเออไม่
จ้า หนูแอนครึ่ง
นายช่างใหญ่ให้ทิป
จ้าโอ้ได้ช่างใหญ่ให้ทิปใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะที่ให้ทิปหนูด้วยหนูยายด้วย
เออ โอ้ยปากหวานด้วยนะแม่ค้า
จ้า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 ขอบ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ
สว้ยนะสวยนะ
ยสวยสวยปลูกเองเหรอคะ
นี่ อะไรอะไรสวยหมดนะเนี่ยของยายน่ะสวยหมดเลยอ่ะดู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 เนี่ย
อ่ะ สวยหมดเลย อ๋อเรือแต่ขี้เหร่ไว้
อืม
<laughs>
นี่ดู ไม่ได้ยอนะจริงๆนะเนี่ย
จ้า
สวยจริงๆนะเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนก็แบ่งกันเหมา
นี่ดู ลุงพลเหมา
ใช่ค่ะเพราะว่าแอนรับโชคแอนรับโชคมาใช่ค่ะใช่
แอนได้โชคอ่าหนูแอนเหมาลุงพลให้ทิปด้วย
เออไม่นายช่างใหญ่นายช่างใหญ่
นายช่างใหญ่ใช่ไหมอ่ะนายช่างใหญ่ให้ทิปให้ทิปยายยายภูมิใจยกหมดเลยผัก
ใช่ใช่ค่ะ <laughs>
ดูดูดู
ไม่ เราเราไม่แปลกใจเลยที่ยายแกแกพูดเก่ง
เอา
แกพูดเก่งเพราะแกขายผัก
เอาแต่ก่อนในตลาดนะไปตลาด
ไม่
นี่น่าละเข้าที่เดียวหมดเลยนี่หมดเกลี้ยงเลย
นี่แหละ ยายเว้าจังสิและขายผักได้
ได้ที
เออ
เอามาตรงนี้ก็ได้มันยกหมดเลยเนี่ย
น่าเดี๋ยวเราก็แบ่งไปกินที่ครัวกลางลุงหวางก็แบ่งไปกินเด้อลุงพันธุ์แกกินน้ำกันนั่นละอืม
กินกินที่นี่เลยนี่
จ้ะ นั่นแหละนี่นะคะ เอฟซี
กินที่นี่เลยนี่
ทุกคน นี่ค่ะ
คนก็เยอะแยะอยู่
นะคะตอนนี้ญาติพี่น้องนะคะญาติพี่น้องนะคะ
เอา
อืมญาติพี่น้องนะคะนายช่างใหญ่นะเปิดตัวนะแม่บ่าวมืดนะคะพระเอกมิวสิกของเราคุณพ่อใส่เสื้อสีส้มนะคะพ่อบ่าวมืดนะคะทุกคนเรารู้แล้วบ่าวมืดนะคะ
เป็นอาชีพของยายมาแต่มือเกิดแล้วนี่นะ จ้าสา
สูงนะคะเป็นเพราะเพราะว่าเนี่ยค่ะได้
อืม
ได้พ่อนี่เองนะทุกคน
หาอาชีพเลยนี่
อือหื อ
จ้าทำอยู่ที่บ้านเองเลยอ่ะ
เนี่ย
โอ้ปลูกเอง
โอ้โห
เอ้า
ปลูกเองเลย
สาธุสาธุให้ยายเป็นบาปเลยยายไม่ได้
สาธุค่ะ อ่ะฮะ
เก็บผักลกผักเลือกผักเพื่อจะเสร็จต้อง
โอ
ทำคนเดียวบ่
ทำคน้เดียว
จ้ะ
โอ้เก่งแท้
เออเออ
แฟนเขาก็ไปทำงาน
ค่ะ
เออลูกก็อยู่กันคนละที่ละที่ละที่ละ
อืม โอ
ยายทำคนเดียว
้ จ้ะ
อืม
อืม
เพื่อทำได้เนาะ
ไม่
เพื่อเพื่อ
ไม่คุณคุณยายยังแข็งแรงอยู่ไม่เป็นไรเออ
จ้ะ หก มือมืออื่นนี่มืออื่นนี่หกเจ็ดนะเนี่ย
นั่นแหละอันอันนี้เขาเรียกอะไรนี่ นี่นี่นี่เขาเรียกผักอะไรนี่นี่
อันนี้ผักผักกาดคุ้มบ่หรือว่าผัก
นี่ผักอะไรนี่
อันนี้น่ะบ้าน
กาดอะไร
เออ
เขาเอิ้นผักกาดซองแพง
ประกาศสองแพง
ผักอร่อยนะ
โอ
เอ้ออร่อยนะเนี่ย
อะอันอันนี้ผักชีเลียวบ่
จ้ะ
นี่อันนี้ผักชีเลียวอ่ะ
นี่นี่เขาเขา
อันนี้ผักผักอันนี้ผัก
อื
เขา
ผักกาดอะไรอันนี้ผัก
ม
เขาเอิ้นผักกาดซ้อย
กาดกระจก ผักกาด
อืมผักกาดซอย
จ้าผักกาดซ้อยจ้า
โอ้อันนี้เขาเรียกผักผักผักชีบ่
ผักชีอันนี้ผักหอมป้อม
อันอันนี้ผักหอม้ป้อมแต่ว่าเขาเอิ้นซีหอม
โอ โอ้ ผักชีหอม
จ้า
จ้ะ
นี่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 ตัวเนี้ยเขาเอิ้นซีลาวเนี่ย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 ตัวเนี้ยเขาเอิ้นซีลาวเนี่ย
อันนี้ อันนี้ เอ อ เออ เออ
อันนั้นเขาเอิ้นซีหอมแน่
อืมแบ่งแบ่งไปกินเด้อพ่อหนูเมาแล้วนี่ เออหนูหนูกินแค่นี้แหละหนูไม่กินเยอะหรอกจ้ะ อืมหนูจะไปกินกับขนมจีน
สวยไหม
อันนั้นคุณยายครับ
จ้ะ
ผักยายสวยไหม
คุณยายครับ
เออ
โฆษณาขายพักเนี่ยว่ามีพักอย่างแบบใดจังได
โอ้โห
<laughs> แม่แม่แม่ใส่ถุงให้หนูหน่อยใส่ด้วยกันเลยจ้ะเออจ้ะจ้ะไม่เคยเห็นไม่เคยค่ะ
บ่เคยเห็นผัก
<laughs>
บ่เคยเห็นผักมาจ้ะ
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
อ่า
โอ
เฮ้ย
คุณยายคุณยาย
คันบ่เคยเห็นผักบอกเพิ่นไปเบิ่งสวนข่อยเด้อ
้
เอาโฆษณาขายพักมีพักอย่างเนี้ย
สวนก็จะได้ทางในใกล้ๆเนี่ย
เฮ้ยพระเอกมิวสิกพระเอกมิวสิกมายัง
อ้าว
เฮ้ยโอ้โหเปิดพระเอกมิวสิกโอ้ทะลุเลยเป็นไงภูมิใจป่ะ
เมา
ภูมิใจไหม
เมา
เออภูมิใจแล้วอันนี้ค้างเปล่านี่เอ้ย ตอนนี้กี่วิวแล้วแสนวิวยัง
นี่ยังไม่รู้เลย
อืม อืมแสดงดีมีแต่คนชื่นชื่นชมทั้งนั้นเลยนะสุดยอด นักแสดงก็ดีนะ อืม เห็นเห็นอันนี้พ่อใช่ไหม คนที่ใส่เสื้อสีม่วง
พ่อเลี้ยงครับ
อ๋อแล้วแล้วแม่แม่ใส่เสื้อสีส้มเนาะ
ครับ
เออนะนี่นะวันนี้ก็เขาเรียกว่าปีใหม่นะมามาเขาเรียกว่าญาติพี่น้องนะคะปู่ผ่องนะคะมาผูกแขน
เขาเอิ้นซีลาว
อ่ามาผูกแขนลุง เนี่ย อ่า เออ เออ นายช่างใหญ่เรียกแล้ว นายช่างใหญ่เรียกแล้ว เออ จ้าผูกแขนและผูกแขนนะ
เดี๋ยวรอให้แปดนาทีก่อนลุง
โอ้ ยะโอ้ยายฮันนี่ ยายยายฮันนี่อ้าวยายฮันนี่ชิม
นาที
อืม เนี่ยค่ะ
กินก็เป็น
นี่ นี่ คุณแม่ คุณแม่เป็นไง ภูมิใจในตัวลูกไหม ภูมิใจไหมแม่
โอ้ยบอกว่าเป็นบัดนี้แม่ก็ได้
เอ้ย เออ
น้องนี่ว่าคือกันเนี่ยเนาะ
เออ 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 อ่ะ อ่า เพื่อนเอิญแล้ว เพื่อนเอิญแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออ อ่ะ วันนี้ก็ช่วยเหมาผักให้กับ เอ่อ คุณยายเนาะนะคะ อ่า อันนี้ก็แบ่งไปกินเด้อ
เป็นหยังค่ะเดี๋ยวจะกินอยู่นี่ล่ะ
เออ นั่นก็กินอยู่นี่แหละล่าง อันนี้ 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 อันนี้แยกไป อันนี้แยกไป
จ้ะ
เออ นี่นะคะ ทุกคน
แซ่บๆอยู่ตรงนี้นะคะ
อ่ะ เดี๋ยวไปต่อบ่าวมืด เดี๋ยวไปต่อบ่าวมืด เออ
จ้า
โอ้โห ดูพระเอกของเรานะ นี่ นี่ นี่ขนาดจบมิวสิกแล้วยัง ยังแสดงได้อีกนะพี่น้อง <laughs> โอ้ สงสัยเมื่อคืนจะเขาดาวแรงไปหน่อยนะ นะ โอ้ ค้างเลย อ่ะแป๊บหนึ่ง
อ่าบ่ได้ยินดอก
โอ้โห ดู
โอ้เป็นยังไงเนี่ยเนี่ย
เออ
สโลสเล
สโลสเลเลโหลเลย เนาะ เออ เออบ่าวนุอยู่ไสนี่บ่าวนุ พระเอกของ โอ้ ไม่ใช่ นักร้อง นักร้อง
คือบ่เอิ้นมาแน่เนาะ
เอ อ นักร้องนะฮะ อืม นักร้องบ่ทันได้ลุกบ่ โอ้โห ดีใจนำเด้อ ทะลุ ทะลุขอให้ยอดวิวปังๆหลักล้านเลยเด้อ นะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดี